นับตั้งแต่มีการโต้เถียงปมเกาะกูดมาระยะหนึ่งนะคะ วันนี้กรมยุทธศึกษาทหารเรือ จัดบรรยายพิเศษหลักกฎหมายว่าด้วยอาณาเขตทางทะเล ที่สถาบันวิชาการทหารเรือชั้นสูง มีกำลังพลที่เรียนหลายหลักสูตรมาเข้าร่วมรับฟังนะคะ รวมถึงประชาชนและสื่อมวลชนด้วยค่ะ ติดตามจากรายงานนี้ค่ะ
การบรรยายวันนี้เป็นไปตามนโยบายของพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือที่ต้องการสร้างความเข้าใจประเด็นกฎหมายว่าด้วยอาณาเขตทางทะเลรวมถึงความเป็นมาของการประกาศเขตแดนทางทะเลของไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันเช่นการแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยมาเลเซียและไทยเวียดนาม บนเวทีมีการระดมผู้เชี่ยวชาญจากกรมอุทกศาสตร์กรมยุทธการและนายทหารพระธรรมนูญจากกองทัพเรือร่วมแจงข้อมูลเริ่มตั้งแต่ที่มากฎหมายรวมถึงองค์ประกอบที่สำคัญในการปักปันเขตแดนทางทะเล
การดำเนินการเกี่ยวกับเขตทางทะเลนะครับ จะประกอบด้วยบุคคลหลักๆ3ฝ่ายนะครับฝ่ายแรกก็คือจะเป็นฝ่ายนโยบายนะครับอาจจะเป็นจากหน่วยงานความมั่นคงนะครับจากรัฐบาลเองนะครับฝ่ายที่2เป็นฝ่ายกฎหมายนะครับโดยปกติก็จะเป็นนักกฎหมายจากกระทรวงการต่างประเทศนักกฎหมายจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหรือที่ปรึกษาต่างประเทศ นะครับแล้วก็ฝ่ายที่3ก็จะเป็นฝ่ายที่เรียกว่า เจ้าหน้าที่เทคนิคกฎหมายทะเลนะครับเจ้าหน้าที่เทคนิคกฎหมายทะเลเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับด้านแผนที่นะครับโดยเฉพาะแผนที่ทางทะเลต่างๆ
ต่อปมร้อนปัญหาเกาะกูด ผู้เชี่ยวชาญจากกองทัพเรือยืนยันยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศในการดำเนินการจึงไม่หนักใจชี้ส่วนสำคัญคือความเข้าใจระหว่างรัฐบาลและประชาชนที่ต้องเห็นประโยชน์ชาติตรงกันและไม่ติดอยู่กับการโต้เถียงผู้เชี่ยวชาญจากกองทัพเรือยังประสานเสียงตรงกันว่าณวันนี้ยึดแนวเส้นแบ่งเขตแดนหรือเส้นเคลมที่ทำไว้ตาม MOU 44 เพื่อรักษาเขตแดนของไทย
เราประกาศตรงไหน เราต้องแสดงสิทธิ์ตรงนั้น นะครับ ถ้าคุณประกาศแล้วคุณไม่แสดงสิทธิ์ มีท่านหนึ่งครับใช้คำที่ผมชอบมากเขาเรียกว่าการบลัฟ
ส่วนข้อถามควรมีการปักปันเขตแดนให้แล้วเสร็จก่อนค่อยแบ่งปันผลประโยชน์ทางทะเลหรือควรทำควบคู่กันไปนั้นยอมรับเรื่องนี้ต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาล
ถ้านโยบายนั้นเป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายเพื่อปวงชนชาวไทยนะครับ ตรงนั้นแน่นอนครับกองทัพเรือจะต้องทำหน้าที่นะครับก็คือจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามนโยบายเพราะว่าอย่าลืมนะครับรัฐบาลมาจากประชาชนนะครับนั้นกองทัพต้องถือว่ารัฐบาลนั้นคือเสียงของประชาชน
กล่าวได้ว่าเวทีวันนี้เป็นจุดยืนของกองทัพเรือแต่ในคณะกรรมการร่วมทางเทคนิคหรือกรรมการ JTC ซึ่งจะเดินหน้าเจรจากับกัมพูชายังมีองค์ประกอบจากหน่วยงานอื่นด้วยซึ่งจะมีท่าทีอย่างไรคนไทยทุกคนต้องติดตามเพราะนั่นคือผลประโยชน์ของชาตินั่นเองปัทวุฒิ จันทราชาถ่ายภาพ suwit mingmol สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน